รอยแตกร้าวรอบบ้านพักของชาวบ้านที่หมู่ที่สิบตำบลพระนอนอำเภอเมืองนครสวรรค์นี่เป็นผลกระทบที่ชาวบ้านเขายืนยันบอกว่าเกิดจากการระเบิดหินของโรงโม่หินสองแห่งที่มีอยู่แล้วในพื้นที่แต่ล่าสุดมีบริษัทเอกชนไปยื่นขอประทานบัตรทำเหมืองแร่หินปูนเพิ่มอีกหนึ่งแห่งชาวบ้านเขาก็เลยกังวลบอกว่าจะได้รับผลกระทบด้านสุขภาพ รวมทั้งกระทบกับวิถีชุมชนของชาวไทยเชื้อสายจีนเพราะว่าบริเวณดังกล่าวมีฮวงซุยอยู่ที่นั่นชาวบ้านก็ใช้ทรัพยากรในผืนป่ากันมาอย่างยาวนานแล้วด้วยค่ะ
มันเป็นป่าที่สมบูรณ์ มีทั้งทั้งพืชพันธุ์แล้วก็ สมุนไพรแล้วก็อาหารที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์จากที่นี่อยู่ รวมทั้งสัตว์ป่า สัตว์ป่านี่มีหลายชนิดนะมีลิงมีมีเม่นมีชะมดอีเห็นมี กระต่ายป่าหมาป่าก็ยังมี ครับแต่ว่าเวลาก็ทำก็จะทำเป็นป่าเสื่อมโทรมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่อยากให้ผู้ใหญ่มาดู
นักวิชาการอิสระด้านป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติก็บอกว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองปูนในพื้นที่มาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ พื้นที่ในการขอประทานบัตรเหมืองแร่หินปูนแห่งใหม่เนี่ยเป็นผืนป่าสุดท้ายที่ชาวบ้านเขาใช้ประโยชน์กันอยู่ ก็เลยอยากจะให้ทบทวนค่ะ
ผลกระทบมาแล้วเนี่ยอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีจากบริเวณที่มีการดำเนินโครงการเหมืองหินลักษณะแบบนี้อันนี้มีความชอบธรรมสูงมากว่าคนที่ยังหลงเหลืออยู่ฐานทรัพยากรท้องถิ่นที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย พวกเขาเลือกแล้วในการที่จะบอกว่าต้องการที่จะปกป้องดูแลสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ
ไทยพีบีเอส ติดต่อไปยังบริษัทเอกชนที่ยื่นขออนุญาตนะคะ ก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะ รับทราบข้อกังวลของชาวบ้าน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสำรวจและศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม เพื่อจัดทำเป็นแผนประกอบรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สอง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชาวบ้านในนามกลุ่มคนรักเขากะลาเข้าไปยื่นหนังสือร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นอบต.พระนอน สภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครสวรรค์ ศูนย์ดำรงธรรม แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ด้วย แต่ปรากฏว่ายังไม่มีความคืบหน้าจากทุกๆหน่วยงานเลยค่ะ